ก่อนในเด้อพี่น้องเด้อบัตรหน้างานเพียง120 บาทเท่านั้นนะครับ ให้ได้ผู้ชม 3,000 บวกนะครับขอบพระคุณนะครับผมดีแล้วค่ะอากาศสดใสกรุงเทพตกแรงมากพี่น้องทั้งกทมดูแลสุขภาพมาเด้อครับผมพี่น้องทั้งไก่ทั้งไก่ครับผมที่ตอนนี้ฝนตกอยู่กับดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมอากาศเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับผมตอนนี้อยู่ที่จังหวัดเลยก็อากาศเริ่มหนาวๆแล้วพี่น้องบาเบิร์ดเริ่มตันดังแล้วครับผม แชร์แล้วจ้าขอบพระคุณนะครับผมคืนนี้ขอให้วิกแตกอีกวันจ้าขอบพระคุณนะครับผมสาธุครับพี่น้องตั้งแต่ออกวงมาพี่น้องตั้งแต่ on tour เปิดฤดูกาลมาวิกแตกทุกวันเลยนะครับผมขอบพระคุณทุกๆแรง support จากพี่จากน้องสู้หมองสู้บอลเด้อครับผมที่เดินทางมาให้กำลังใจลูกหลานเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าจะเป็นทางกลุ่มปิดก็ดีทางนายงานก็ดีขอบพระคุณหลายๆครับพี่น้องครับผมฝากพี่น้องนะครับผมเบิ่งแย่งลูกหลานหมอลำเสียงหมงร่มพงศกร แบบนี้ไปโดนๆเด้อครับพี่น้องครับ ปังๆนะเสียงหมขอบพระคุณนะครับผมขอให้เสียงมีหกเฮงปังๆค่ะขอบพระคุณนะครับผม ปังๆนะครับขอบพระคุณครับผม หน้างานคือคักแห้งพี่น้องตอนนี้ครับผม รอในกลุ่มมาเดิมจ้าไป เบิ้งไปให้ตาบวมหมดแล้วจ้า <laughs> ให้ตัวตาบวมแล้วสันพี่น้อง พี่น้องเฮากำลังล่างมาปูสาดปูเสื้อครับผมปังปังค่ะขอบพระคุณนะครับผม คืนนี้นะครับผมอยู่ที่ด้านข้างฮานมิกนะครับผม มีบูธสวมโอทีด้วยเด้อพี่น้องเด้อมีบูธสวมโอทีน้ำเด้อครับมือนี้ครับผมเหมือนเดิมนะครับผมสวมโอทีจะมีทุกๆวันเลยนะครับ จะมีบูธสวมโอทีด้วยพี่น้อง โอ้ย จะมีบูธสวมโอทีอยู่ข้างงานทุกวันเลยนะครับผม นานาบางปังจ้าขอบคุณนะครับสวัสดีครับลูกเบิร์ดกินข้าวหรือยังยังไม่กินเลยครับผมแม่เข้าทุกไรเลยขอบพระคุณแม่ครับ ขอให้ปังๆขอบพระคุณนะครับผม สวัสดีค่ะน้องเบิร์ดจะให้แล้วจ้าขอบพระคุณนะครับผมตอนนี้ผู้จัดการใหญ่กำลัง ตอนนี้ลุงใหญ่กำลัง อันนี้พี่น้อง <laughs> กำลังเฮ็ดอันนี้กำลังเฮ็ดอันนี้กันพี่น้อง ไม่รู้ กำลังอันอ้อมหัวเองพี่น้องลุงใหญ่กำลังอ้อมหัวเองนะครับผม นี่อีเมียเขามากินสัตว์กินเขาพี่น้อง กินเขากินยังพี่น้อง แม่แชร์ให้เราครับขอให้คนชมไปหลายครับขอบพระคุณนะครับผมกำลังเดินทางไปค่ะมาเด้อครับผมเดินทางปลอดภัยนะครับผมมาเจอกันที่หน้างานนะครับ พี่น้องที่กำลังเดินทางมาเด้อครับผมเดินทางปลอดภัยเด้อครับผมคืนนี้นะครับผมความสุขรอทุกท่านอยู่นะครับผม
พระเอกแพ้พี่ดาวนางเอกเรานี่เอง
นี่อีเมียมาติดตามตั้งแต่นกไปเอาลองเอาจากฟาร์มมันพี่น้อง เมียกำลังกินเขาครับผม อ้าวเขาก็ลุกมาเฮ็ดงานเอ้ยพี่น้องมาเบิ่งแหน่บ่แลง
พี่น้องชาวเอราวัณ พี่น้องจังหวัดเลยพี่น้อง ต้อง มาเด้อพี่น้องตอนนี้ปูสาดหลายแล้วเด้อครับ
แม่นครับผม
ปูสาดหลายแล้วมาเบิ่งนะครับความยิ่งใหญ่ความอลังการ
แม่นครับผม
ความน่ารักของอีหลาอาอายพี่น้อง
ครับผม
เสียงมวลมวลซะละโอ้ยพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมามีแรงเฝ้ามา
ครับ
ขอมาเบิ่งสิ่งดีๆเสียงมันหกปีนี้อลังการพี่น้องงานสร้าง
สุดๆแม่นครับผม
เนาะ
แม่น
มาให้กำลังใจหลายหลาย
ไม่เขียนอะไร
มาไล่น้ำเนี่ย
<laughs> อาจจะ เด็กอนุบาลเสียงออกมายังโรงเรียนอนุบาลหมีน้อยกำลังเดินทางมานะครับผม เด็กๆอนุบาลหมีน้อยกำลังเดินทางมาเมื่อเช้าหลังเต้ยลาวไปเล่นน้ำกันสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้มากเลยครับผมอ้าวพี่น้องเบิ้งลูกใหญ่พี่น้องอ้อมหัวเอง <laughs> ยาวแรงหัวอ้อมเองพี่น้อง
สองก็เฮ็ดให้ปานนี้มึงเจ้าของเบิ่งให้แน่เด้อ
<laughs> เฮ็ดให้ปานนี้แล้วก็มาเบิ่งเลยเด้อพี่น้องเด้อ
เขาสั่งอิหยังผมก็เฮ็ดให้เขาเบิดทุกอย่างอย่างบ่ถูกใจเจ้าหน้าที่เพิ่นอย่าเพิ่นบ่ให้สอดแจ้ง
อ่า <laughs> อ่า อ่า เฮ็ดเองกัน
สอดแจ้งมื้อนี้ครับตี 5
<laughs> ก็จะฟังสอดแจ้ง ครับผม
แอดมินเบิร์ดครับ ลูกเบิร์ด
ลูกเบิร์ดสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
ถูกอีก
<laughs>
แต่งหน้าเนี่ย
หูจักเลย เออ <laughs> เอา
ว้ายแม่จะมาบอก
เอา ไอ้มินเบิร์ดครับผม เตรียมหัวเองพี่น้อง เฮ็ดให้เด็กเขาสนุกมีความสุข คือจังมันสิเป็นน้ำสายไฟน่ะ คนขี้ลูกครับปูเอ้ย
คนขี้ลูกเว้ยจอแล้วแล้วมื้อนี้คนขี้ลูกคักจอแล้วแล้วมื้อนี้น่ะ
จอแล้ว
เอ้ย
เออ
เขาก็เฮ็ดแล้วทุกมือละล่ะ
เออ
มาติดปัญหาย้อนหยัง
นี่
มาติดปัญหาย้อนหยัง
คนบ่ทันได้เป็นงาน
เออ
พอนี้คนเป็นงานมาแล้ว
เออ
หน้างานมัน
หัวหน้างานพี่น้อง สวัสดีค่ะสวัสดีครับผมสปอนเซอร์ไปไฟสปอนเซอร์กำลังขึ้นนะครับตอนนี้เป็นปุ๋ยรุ่งอรุณนะครับผมทางนั้นจะเป็นเซโลเลียแล้วก็เครื่องดื่ม เซโลเลียแล้วก็ค่ายเพลงเป็นหนึ่งนะครับผมส่วนทางนู้นจะเป็นคิรีนนะครับผม GSD นะครับผม พี่น้องไฟก็แล้วเกินส่วนชื่อพงศกรทางนั้นขึ้นแล้วพี่น้องขึ้นเรียบร้อยครับผมไฟเฮ้าพี่น้อง ปีนี้ไว้พี่น้องไว้ทุกอย่างเลยนะครับผมเพราะว่า ทีมงานเฮาคุณภาพแห่งพี่น้องมืออาชีพสุดๆเลยพี่น้อง เลี้ยวขึ้นไปจังซี่พี่น้องพุ่นนะ ไฟเต็มหานพี่น้อง เนี่ยมื้อแลงนี่พี่น้องว่าหนาวมันบ่ครับเทิงหานบ่หนาวเด้อพี่น้องเด้อเทิงหานจะว่าเหี่ยแตกพี่น้อง ไฟละลายครับผม นี่ เวทีสวยมากขอบพระคุณครับ สวัสดีจ้าลูกเบิร์ดสวัสดีครับผม พี่จ๋ามาถึงยังคะลูกพี่จ๋ากำลังเดินทางมาเมื่อคืนตอนกลางคืนสนุกมากเลยจากน้องวันภูขอบคุณนะครับผมวันนี้เล่นแถวไหนวันนี้อยู่ที่เอราวัณนะครับผมตลาดนัดคลองถมเอราวัณนะครับผมหน้าโรงเรียนบ้านเอราวัณจังหวัดเลยนะครับผม ลุงใหญ่หาสถานที่กว้างๆเดี๋ยวผู้ชมมาพันใจมีที่ยืนนะคะ วิกเบิร์ดใหญ่มาแรงวิกแตกอยู่ครับพี่น้องคืนนี้น่าจะวิกแตกอีกวันเลยนะครับผม ความดังความปังความจึงอย่างของเฮาพี่น้องสวัสดีค่ะบ่าวเบิร์ดสวัสดีครับผมทีมไหนมานะครับวันนี้บ่าวภูไทยครับ วันที่19จังหวัดร้อยเอ็ดบ้านหนองว่าก็มีค่ะอ๋อวันที่19เป็นงานบวชครูเบล สวัสดีค่ะ สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม อากาศดีบอมูนีอากาศดีมากครับผมตอนนี้อากาศก็เย็นๆช่วยๆนะครับผมลมเย็นช่วยๆอยู่นะครับผม ท้องฟ้าปลอดโปร่งมากครับพี่น้องมื้อนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งแห้งพี่น้องครับผม บ่มี